กินยายัง อืม
มานี่มามานี่มามานี่มา
อืม นี่ดู
ดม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 ตัวเมียก่อนดมจะพาก่อน
นี่ดูคนดูเลยพี่หน่อย
เอ๊ะ
ดูเป็นพัน ดูเป็นพันเลย
โดยพันเนี่ย
เอออยากให้พี่เหมียนมาเราเอาไว้ไว้ที่บ้านแต่มันรู้จะ
ไว้บ้าน เออไว้ที่บ้านเอาไว้ที่บ้านก่อนแล้วบ้านสุดท้ายสร้างเสร็จแล้วก็
เพราะตาย ไม่ใช่เขาไปไว้ออฟฟิศคือพี่จะไว้ที่ออฟฟิศแล้วมึงพี่พร พี่พรเขาก็ไม่ได้ให้นอนด้วยมันติดคน
แล้วค่อยค่อยว่ากัน
อ่า
ค่อยว่ากัน
อืมอยากพี่เหม็นไว้พี่เหม็นดีกว่าพี่เหม็นนี่ดูแล
นี่นี่คนคนเลี้ยวนี่
นี่นี่คนเลี้ยงนี่คนเลี้ยงครับนี่
แต่ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเอา <coughs> เอาน้อง น้องเปลี่ยนนายไปเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านอีกตัวหนึ่ง
อ่า ชื่ออะไร
น้องนายทิ้งแล้ว
<laughs> สองตัวสองตัว
อิชบาชบา
สองตัวสองตัว
อิชบาไอ้สองสองน้องนายทิ้ง
นายทิ้งนายทิ้งอันนี้เป็นนายนะครับ นี่ วัยรุ่นโอบิ เมย์ไปไหนอ่ะ
ไปต่อบัตรทหารผ่านศึก
ไปไงไปกู
ไปวาลิน
ต่อฝั่งวาลินนะ
สั่งจองได้นะนี่นี่ สั่งจองได้ที่กระเป๋านะ
<laughs>
วันนี้วันนี้ถือกระเป๋าราคาสามแสน
ใครนะ
สามแสนเนี่ย ในนี้ในปีมีกระเป๋ากระเป๋านำโชคนะ
นี่ นี่
กระเป๋าวันนี้ผมพากระเป๋าหลุยมานะสามแสนกว่าบาทกับเฉพาะกระเป๋านี้นะ
นี่คน
ถ้าอยากจะได้อะไรนะ บอกคุณยอดไว้
อืม
อ่า
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับ
อ่าแล้วบอกคุณยอดนะอยากได้
ลอตเตอรี่ ชุดละห้าใบห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบ
อยากได้อะไร ห้าร้อยห้าสิบห้าใบห้าร้อยห้าสิบนี่จากน้องเปลี่ยนนาย
ห้าร้อยสิบห้าใบห้าสิบนี่คนดูแล นี่คนดูแลเป็นนายคนต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้เขาดูแลเพราะว่าพี่เหม็นน่ะดูแลค่อนข้างจะดีเพราะว่าดูแลสองสองดูแล ดูแล อ่าร่ำรวยนะครับดูแลร่ำรวยจนวินาทีสุดท้ายนะครับต้องพี่เขมร
เปลี่ยนนาย
นะครับผมไม่ดูแลไม่ดีเท่าพี่เขมรนะนะพี่เขมรนี่ไม่ได้เลย
เปลี่ยนนายมาแล้วเพื่อน
นะครับแม้แต่ชบาก็รักอ่าสองสองเรียกก็หา นะครับก็คือนี่ครับต้องต้องต้องพี่เขมรเท่านั้นต้องพี่เขมรเท่านั้น นะเพราะพี่ต่ายเนี่ยเขาไม่เคยเขามีประวัติกับหมามาเขาโดนหมากัด นะเขาเลยแบบแหยงแยงอ่ะแหยงแยงนึกออกไหมคนเคยมีปมมาแหยงแยงอะไรอย่างนี้ เขาเขาไล่ได้พี่พี่เหม็นไล่ได้พี่เหม็นก็เดี๋ยวดูผมจะทำช่อง TikTok ให้เขานะอาจจะเป็นช่องนี้แหละเดี๋ยวผมจะดึงเข้ามา ให้ให้เขาให้เขาได้ใช้ TikTok ช่องนี้แหละเดี๋ยวดูก่อนนะครับ คนกลางคืนจะได้ไลฟ์ให้ดูนะครับอาจจะมี
อยู่กับพี่เหม็นเหรอ
ใช่เพราะดูก่อนเพราะว่าพี่ใช้ไปอยู่ออฟฟิศแต่ออฟฟิศไม่มีคนครับติดคน แต่พี่พูดเมื่อวานแล้วใช่ต่ายดูนะครับแต่ต่ายเนี่ยเขาเขาเขากลัวหมาเขาแบบ ไม่กล้าเข้าใกล้ดูได้แต่ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ เพราะว่าเขามีปมกับหมาเขาโดนหมากัดมาเขาเลยกลัว ให้ดูก่อนนะครับแต่ลูกพี่สั่งเขาคงทำแหละต้องดูนะ ก็ผมก็ดูนั่นแหละเดี๋ยวก็มา ดู TikTok TikTok ว่า อะไร TikTok บอกว่า แม่แม่ฝากด้วยไปกินกินหมูด้วยไป
ไปไหน
เนี่ยกินหมูนี่ นั่งกินหมูไปแอมมานั่งกินหมู หาหมูให้กินก่อน
โอ้ยยังยังยังมาแค่นี้เหรอฮะเปลี่ยนนาย มาแค่นี้เหรอ
อ๋อเป็นหมูก้อนนะไม่เนื้อหมูต้มเดี๋ยวแป๊บ
นับแค่วัน
นายมากินยาเหรอมากินยาเหรอ
กัดปากตะหมงเลยเดี๋ยวจะกัดปากตะหมงเลยดีกว่า กัดตะหมงเอาไปมา
กินยาเหรอเป็น
ไหน
กินยาเหรอ
เดี๋ยวเอาหมูลองเอาหมูสักสองก้อนนะ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับเดี๋ยว คือแจ็คโทรตามเลย ผมหนีนอนเลยไม่ไหว
อ๋อกับหมูให้ให้พี่
รู้จะกินไหม
กินอยู่แล้ว
จะได้ มาลงมา
เดี๋ยวตังค์ซื้อหวยนะ เอาไปต่อยอด
นี่อ่ะดู เอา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 หิวหิว
หิวหิวหิว
เอา ใจเย็นไอ้ทิศ
เดี๋ยวครับที่ ที่ได้ก็ขับ
กินครับกินหมูอ่ะ ให้ทีละก้อน
นี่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 
ผมกลับแล้วก็ทำอะไร
นี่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 
เอาเอาเอาของเขาหายเอาเอา
เอามาอีก ไม่พอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หน้าหน้าหน้า
อุ้ยกินเกลี้ยงเลยเอาอีกเอาอีกเยอะ
นี่ฮะ สามก้อนแต่เสียดายกินโกกินเยอะของ
ๆเออ
เปลี่ยนยังไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ใส่ยาให้เขากินเหรอ
ยาต้องป้อนใส่ยารู้ได้กินยาไม่เอาเลยรู้ นายฉลาดจะตาย
อ้าววางแล้วล่ะยอด
อ๋อนี่สามก้อนพอกินเยอะไปหน่อย
เออมา
กินก่อนเดี๋ยวกินยา
สวัสดีครับไปเข้าบนในเช็คมัน
โอ้โห น้ำน้ำเย็น เอาน้ำเย็นก่อนครับ
อาบน้ำอาบ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ดี
พี่ทานก็ต้มจ้ะ
อ่ะพอดีแม่ครัวยาย
เดี๋ยวหาน้ำแข็งก่อนชอบแข็งมาก
ก็ต้มหมูก่อนไป อ๋อ
สวัสดีสวัสดี
แป๊บนะครับละลายนิดนึง แอมถ่ายอยู่
ไปได้กันเนี่ยครึ่ง ไก่ตายไก่ตุ๋นไง
แป๊บนะ แป๊บนะ
แล้วขาลงน้ำแล้วขาลงน้ำ
อะไรที่ชอบต้องได้กินนาย เอามากินน้ำก่อน น้ำก่อน
รู้น้ำแสนรู้เลย
น้ำเย็นเหรอ
อืมชอบ ชอบน้ำแข็ง ถึงเป็นหวัดแต่ชอบกินน้ำแข็ง
ไปไหน ตลาดหลายที่เลยเขียนเรียบเลย
อืม คนเลี้ยงคนใหม่ครับ พี่แอมไทยราชพี่แอมไทยราช
เข้ามา
แชร์ได้แชร์เลยกิ๊ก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 หอมจุ๊บทีนึงก่อน
ติดคออ๋อหันไปกินน้ำก่อน ยังไงยังไงยังไง
พี่หนึ่งมาดิพี่หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าอยู่พิกัดไหนได้ป่ะ
ก็คือไอ้แจ็คโทรหานั่งอยู่มันป่ะ
ดู
โทรหาผมป่ะ
ใช่
เอานั่งเอาอยู่เอา
ดู ผมบอกว่า เอาหมานอนลงไม่ได้
หมดแล้วหมดยัง หมดแล้วนี่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง
มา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 กินดี
อ่ะพี่เขาขึ้นไปแล้ว ไม่ได้เอาไข่ต้มไปให้คุณเกด
อ่ะมาลูกมาพี่เกดเอายัง
ยังเลยจ้ะยังอยู่นี่เลย
นาย ไหนนี่
กี่ยังกี่ยังพี่ กี่วันแล้วเนี่ย
สองวัน
เอาให้กินข้าวเปล่าเหรอ
หืม
ให้กินข้าวเปล่าเหรอ
บ้าเปล่ากินได้นี่หมู
เปลี่ยนนาย
เปล่า อะไรอ่ะ
โอ้คนไหน หนึ่งแล้วขึ้น
กึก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 
คืออะไร
กึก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 
ยอด
อิ่มแล้วจะขึ้นบนแล้วเหรอ
ไปไงตีอะไร
รับแขกแทน
ตีอะไร
ผมขึ้นไปเที่ยงคืนกว่าแต่ว่า
เขาบอกว่า
ตอนนี้ผมขึ้นพร้อม
ห้องไหน
เอาขึ้นพร้อมผมเที่ยงคืนกว่า
อ๋อไปเอาขึ้นเที่ยงคืน
เอาไง
เอากินน้ำแข็ง
กินน้ำแข็งให้อันนี้เลยไม่ต้องขึ้นไปเก่งไม่เปิดประตูห้องเลย
เดี๋ยวขึ้นไปให้
ผมเนี่ยเป็นหวัดนอนแอร์เย็นจัด มารู้ป่ะ
นั่นก็ อ๋อเปลี่ยนเพื่อนก่อนเปลี่ยนเพื่อนก่อนเปลี่ยนเพื่อน
ดูฉี่บานเลยครับ
โอ้โล่งโล่ง
โอ้ยโล่งเลยโล่ง
วันนี้ป่ะ
ไปไหน
กดกดกด
ไม่เบานะเปลี่ยนนายนะ
มานี่มานี่กัน ดูที่อะไร
เขาหมาพันธุ์อะไรนะเนี่ย
ไม่รู้
พันธุ์อะไร
มาลูกผสมด้วย
เตี้ย
สมมั่วพ่อฉะมั่วหมดอะ
เออ
แม่
พันธุ์เตี้ย
แม่ก็สายฝอน่าจะได้พ่อพ่อน่าจะเป็นฝรั่ง